อาชีพผมทุกวันนี้ก็เป็นอาชีพหาเช้ากินค่ำครับเจอทั้งปัญหาทั้งอุปสรรค แต่เราก็ต้องสู้ครับ
เราก็จะมาดูว่าวันหนึ่งเราลงทุนไปเท่าไหร่และขายเท่าไหร่จะพยายามไม่ลงของเยอะเพื่อที่จะให้ขายหมดทุกวันเหลือมันก็คือเป็นต้นทุนอ่ะต้นทุนมันสูง
ปกติก็จะเปิดร้านประมาณ 8 โมงถึง 8 โมงครึ่งค่ะ แต่ถ้ามีออเดอร์มา ก็จัดของจัดออเดอร์ตามที่ลูกค้าสั่ง
ก็ยากลำบากอยู่ครับเพราะว่ามันมีหลายอาชีพที่มาทำงานแบบคล้ายๆกันมันก็ทำให้รายได้ของเราลดลงก็ตอนนี้เศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีครับวันหนึ่งมันก็ไหนจะให้ลูกไปโรงเรียนไหนจะค่าเช่าบ้านไหนจะค่างวดรถมันเลยมีปัญหาทางการเงินครับ
พี่ก็เคยนะประสบปัญหาด้านการเงินหมุนไม่ทัน
แม่ค้าที่เขารับเราไปขายต่อตามตลาดนัดอะเราแม่ค้าเขาขายไม่ได้เราเป็นร้านส่งเราก็ขายไม่ได้คือธุรกิจเรามันมีติดขัดใช่ไหมคะมันขายไม่ได้คือมันไม่มีทางออกอะเนาะมันก็ต้องเอาอะ
กู้นอกระบบ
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 แค่เดือนหนึ่งก็ทั้งต้นทั้งดอกก็ 12,000 แล้วครับ
ก็เคยกู้นอกระบบดอก20%
ถามว่ามันเอาง่ายไหมมันเอาง่ายนะคะนี่นอกระบบแต่ถามว่าเราสู้ดอกเบี้ย ไหวไหมเราคิดว่าเราเข้าระบบดีกว่า
วันที่ธนาคารออมสินอนุมัติสินเชื่อพี่ดีใจมากเลยนะดีใจแบบโอ้โหไม่คิดว่าจะได้อะ
โห ดีใจมากอะพี่คือแบบว่าเฮ้ยแบบทางธนาคารยังแบบว่าเห็นคุณค่าหรือว่าแบบใส่ใจอะคือเราอะเนาะ SME ตัวเล็กๆอะค่ะ
ตั้งแต่ได้สินเชื่อธนาคารออมสินชีวิตผมดีขึ้นมากเลยครับขอบคุณธนาคารออมสิน
ขอบคุณลูกค้าออมสินนะคะ
ที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมขอบคุณค่ะ